สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพีรดา เป้าอารีย์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ร่วมใจ รวมพลัง ร่วมหยุดยั้งภาวะโลกเดือด เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีที่สหประชาชาติได้จัดให้มีการลงนาม รับรองอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อควบคุมก๊าซเรือนกระจก สาเหตุของภาวะโลกร้อน แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งภาวะโลกร้อนได้ จึงนำมาสู่คำพูดของเลขาธิการสหประชาชาติคนปัจจุบันว่า เรากำลังเข้าสู่ภาวะโลกเดือด ประเทศต่างๆมากมายมุ่งหน้าจะเอาชนะคะคานกัน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ ด้านการทหาร จนก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากเกินไป จากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ทั้งถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ทั้งยังมีการตัดไม้ทำลายป่า ใช่ ประเทศนั้นอาจจะชนะในด้านเศรษฐกิจ มี จี ดี พี สูง ใช่ ประเทศนี้อาจจะชนะในสงคราม ยึดดินแดนได้ แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่กำลังทำลายประเทศของเขาเอง กำลังทำลายโลกใบนี้ กำลังทำลายธรรมชาติ แล้ววันหนึ่ง เมื่อเกิดภัยพิบัติที่กระทบกับคนทั้งโลก เราก็จะได้ยินคำพูดว่า นั่นแหละ ธรรมชาติเอาคืน เมื่อมีคนทำลาย ก็ต้องมีคนสร้าง แล้วเราคนตัวเล็กๆในสังคมจะทำอะไรได้บ้าง เราคงไปสั่งดวงอาทิตย์ให้แผ่รังสีเบาๆหน่อย ไม่ได้ เราคงไปสั่งภูเขาไฟว่า อย่าระเบิดนะ ไม่ได้ เราคงไปสั่งประเทศมหาอำนาจให้หยุดปล่อยคาร์บอน ไม่ได้ แต่สิ่งที่เราสั่งได้เสมอ คือตัวเราเอง วันนี้ประเทศเรามีสองเป้าหมาย เป้าหมายแรกคือ Carbon Neutrality หรือความเป็นกลางทางคาร์บอน เป้าหมายที่สองคือ Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมีความสมดุล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หน้าที่รัฐเพียงอย่างเดียว แต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ดังนั้นการที่เราจะไปสู่เป้าหมายแรก Carbon Neutrality ได้ ตัวเราชุมชน สังคม องค์กรภาคเอกชนต่างๆ ก็ต้องมุ่งสู่ Carbon Neutrality ด้วย แล้วทำอย่างไร มีวิธีมากมายอย่างถุงพลาสติกที่เรามีอยู่ เราก็ใช้แล้วใช้อีกให้คุ้มค่ามากที่สุด อย่าเพิ่งรีบส่งมันไปเป็นขยะ ใครมีถุงผ้าก็ใช้ถุงผ้า ใบเดียวใช้ได้เป็นสิบสิบปี ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน สิ่งไหนลดได้ ก็ลด วันนี้เห็นไปขอรัฐบาลให้ช่วยลดค่าไฟฟ้า ลดราคาน้ำมัน ก็ดี แต่จะให้ดีกว่านี้ เราต้องช่วยกันลดการใช้ไฟฟ้า ลดการใช้น้ำมัน ส่วนท่านใดมีที่ดินว่าง ก็ปลูกไม้ยืนต้น ช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้ เราก็จะไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น ช่วยกัน หยุดภาวะโลกเดือดวันนี้ เพื่อทุกคน และเพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อๆไป ขอบคุณค่ะ